อ่า อันนี้จะเสร็จแล้วครับ เหลือแค่นี้นะครับ งานลอกสี นะครับ ลอกแบบใช้ไดร์ลอก พื้นโรงงานก็ยังคงอยู่นะครับผม นี่คือพื้นโรงงานนะครับ เห็นไหมครับ พื้นโรงงานอยู่ไม่หายไปไหน นี่ร่องก็ลอกให้นะครับ ร่องก็ลอกให้ บอกลอกคือลอกครับ ไม่โกหกครับ ถ่ายให้ดูทุกจุดแล้วครับ ดูชายล่างนะครับ ชายล่างที่อู่ทั่วไปเขาจะไม่ค่อยลอกนะครับ บอกเลยไม่ค่อยลอกเลยละครับ แต่อู่ผมจัดการให้หมดครับ ตกลงกันแบบไหนทำกันแบบนั้น กระจกเดี๋ยวก็จะถอดให้นะครับ หลังจากลอกสีหมด ทุกจุดแล้ว เราก็จะได้เดินขั้นตอนต่อไป สีพื้นโรงงานนี้เราจะไม่ปั่นออกนะครับ จะไม่ใช้หินเจียปั่นออก เราจะใช้ทินเนอร์เช็ดออกนะครับ เช็ดคราบ ที่เป็นขาวๆเป็นเส้นๆอย่างนี้นะครับ เช็ดออกให้เหลือแต่พื้นโรงงาน แต่ที่จะปั่นจะเป็นสนิมแบบนี้ฮะ แบบนี้ต้องใช้หินเจียปั่น นี่นะครับ เห็นไหม ต้องใช้หินเจียปั่นออก จุดคันนี้ก็ มีจุดสนิมเยอะอยู่ เยอะอยู่ครับ โอเคครับผม